สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รุ้งซ่าพาแซ่บ มื้อนี้มาพากินข้าวค่ะทุกคนค่ะ บ่แม่นกินข้าวดอก มื้อนี้รุ้งสิพามากินตำแตงค่ะทุกคนค่ะ ตำซั่วข้าวปุ้น ใส่แตงกวาแซ่บๆ รุ้งซ่าพาแซ่บนะคะ มื้อนี้มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ขนมจีนรุ้งซ่าพาแซ่บ เส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับค่ะทุกคนค่ะ บ่เด็ดบ่มีขาด สโลแกน หนึบหนับพันตับพันไตเลยค่ะทุกคนค่ะ แซ่บ ผักของลุงมีปาปริก้านะคะ ปาปริก้าหวานหวาน ม้วนคำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย แซ่บ มีแรดิชสดๆ ด้วยนะคะ ทุกคน ลุงกินก็ไส้กรอกค่ะทุกคน ไส้กรอกฝรั่งนะคะ แซ่บๆ ส่วนอันนี้เป็นใบโรสมารีนทอดกรอบ หอมมาก หอม โรสมารีนทอดหอมหอม เนี่ย ขนมจีนไผสนใจทักลุงมาสั่งได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ขนมจีนรุ้งซ่าพาแซ่บ เส้นบ่มีขาด เห็นบ่คะ ปุ้มใหญ่ปานใดบ่มีขาด เส้นเหนียวนุ่มสิดีค่ะ ทุกคนค่ะ เบิ่ง แซ่บแซ่บ ทิชชู่กะเบิดพี่น้อง ตำแตง ทรงสีบ่ค่อยเผ็ดปานใดแม่นบ่ค่ะ สีอาจจะบ่เผ็ด แต่ว่ารสชาติเผ็ดอยู่นะคะทุกคนค่ะ โอ้ย แซ่บ หวาน หอม อันนี้เป็นพริกปาปริก้าลูกเล็กนะคะ แซ่บแซ่บ ห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงข้าวปุ้น อันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกหมูนะคะ เขาเจ้าสิบ่เอามันใส่เลยทุกคน มีตั้งแต่แบบ มีแต่เนื้อหมูล้วนๆ น่ะ แล้วก็บ่ใส่ข้าว นานๆ ได้กินนะคะทุกคนค่ะ เส้นนี่ ลุงบ่ได้กินทุกมื้อ คืออยู่บ้านเฮา ลุงแบบว่าอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์กินเทื่อหนึ่งนะคะ มันก็เลยสิแบบ เวลากินมันจะอร่อยเป็นพิเศษนะคะ หอม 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 หวานหวาน สีแดงก็มีนะคะ ลุงชอบกินมากเลยค่ะ มันจะหอมๆ หวานๆ กรอบๆ ห่อเมี่ยงผัก อุ้ย คือคำใหญ่แท้ล่ะ คำใหญ่น่าเกลียดโพด กินนมก่อน ลุงชอบกินนมนะทุกคนค่ะ ไส้กรอกเขาแซ่บๆ ซดน้ำ ทุกคน อันนี้คือก้านโรสมารีนนะคะ เป็นก้านโรสมารีนที่รุ้งเอาทอดกรอบๆ แซ่บๆ หอมๆ หอมมาก กินกับไส้กรอกเข้ากัน เข้ากัน แซ่บมากเลยค่ะ เมื่อกี้ตอนหิวข้าวรุ้งซัดเอา ซัดเอา ซัดไปซัดมาอิ่มแฮงทุกคนค่ะ คลิปนี้รุ้งลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจเด้อ สวัสดีค่ะ